สวัสดีครับผมนิชานะครับคอมพิวเตอร์วันนี้ครับจะมาแจ้งให้ลูกค้าสั้นๆนะครับ อี พี ที่สองนะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้มีด้วยกันหมดสองรายการนะครับและอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับมีอีกสองรายการสองรายการนี้ครับขอเข้าเรื่องนะครับจะมารีวิวสองรายการนี้นะครับคือจะมีรถขุดนะครับยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับจะถูกใจท่านผู้รับชมหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเชิญท่านรับชมพร้อมกันไปกันเลย อ่านะครับสำหรับสินค้านะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับมีทั้งหมดสองรายการนะครับสองรายการนี้นะครับผมต้องขออภัยนะครับลูกค้าท่านนะครับอาจจะมีจองกันบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขนะครับคือที่เราตกลงกับลูกค้าไว้ก่อนหน้านี้ คือประมาณว่านะครับคือเข้าสู่รายการที่หนึ่งแล้วกันเป็นโคมัสุ พี ซี สามสิบขีดเจ็ดนะครับอาร์มยาวพิเศษสำหรับรายการนี้นะครับคือผมได้มีการจองไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับเจ้าหนึ่งนะครับที่มีการจองและสั่งจองผมผมต้องบอกอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับปกติแล้ว สามสิบขีดเจ็ด ผมจะไม่ค่อยเอาเข้าร้านแล้วเพราะเนื่องจากว่าราคามันแพงนะครับและมันเป็นรุ่นที่ตกรุ่นมากแล้วนะครับคือมันกลายเป็นว่าแต่กระแสเนี่ยความโด่งดังมันยังเยอะนะครับมีคนหลายๆคนนะครับคือต้องการเอาไปครอบครองเอาไปเอาไปใช้งานเนื่องจากว่ามันรถที่มีความจุกจิกจุจี้น้อยนะครับแล้วก็เป็นรถที่มีความแบบน่าใช้เป็นระบบ manual manual ไม่ค่อยซับซ้อนไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนพวกรถสมัยใหม่นะครับทำให้มีคนเนี่ยคือยังติดใจสำหรับรถขุดนะครับคือโคมัสุตัวนี้ สามสิบขีดเจ็ด นะครับ คือประมาณว่านะครับคือรายการนี้ผมจบกับลูกค้าไปในราคา ห้าแสนแปดหมื่น นะครับคือต้องการติดตั้งตู้แอร์นะครับส่วนตู้แอร์เนี่ยก็เอามาจากคันที่มาด้วยกันนะครับคือ พี ซี ยี่สิบ รุ่นเจ็ดที่มีตู้ที่มาด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือมาผมต้องบอกนิดนึงนะครับตู้แอร์เนี่ยเป็นถ้าเป็นสเปครุ่นเจ็ดตั้งแต่ พี ซี ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ และ สี่สิบห้า นะครับคือสามารถใส่ได้กันเป๊ะๆนะครับไม่ต้องมีดัดแปลงทั้งสิ้นนะครับตรงบล็อกตรง body ตรงรูปร่างนะครับซึ่งโรงงานเขาออกแบบมาสามารถใส่ได้ทุกสเปคตั้งแต่ พี ซี ยี่สิบ ถึง สี่สิบห้า เลยและหัวเก๋งตรงนี้สวยด้วยนะครับผมพูดกันตามตรงนะครับสำหรับรายการนี้กำไรค่อนข้างหมิ่นเพราะเนื่องจากว่ามันในหมิ่นทั้งตัว ยี่สิบ รุ่นเจ็ด ที่เอามาจับมาสูงมากนะครับคือพูดง่ายๆอ่ะคือผมต้องการตู้แอร์นะครับเลยพยายามแบบฝืนที่จะเอาตัว ยี่สิบ รุ่นเจ็ด ตัวนี้มามันก็เลยเดือดร้อนกระทบมาจนถึงตัว สามสิบ รุ่นเจ็ด ที่ลูกค้าจองไว้นะครับกำไรจากที่หวังว่ามาสัก สี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยไม่ถึงละนะครับสำหรับรายการนี้ครับสามสิบ รุ่นเจ็ดเนี่ยก็มีเป็นแท็กเหล็กนะครับเดินลายหัวแยกหัวสว่านจอดินติดตั้งแอร์นะครับมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันนะครับแล้วก็รวมไปถึงคือเช็ครั่วเช็คซึมนะครับรวมแวกรวมภาษีบริการจัดส่งนะครับถึงหน้าบ้านมีของแถมอีกมากมายจบในราคาเบ็ดเสร็จแล้ว ห้าแสนแปดหมื่น นะครับลูกค้าท่านนี้ครับโอนจองมาตั้งแต่ก่อนที่ผมไปประมูลด้วยซ้ำนะครับคือเขาสั่งมาใจเย็นมากนะครับคือมีการจองแบบใจเย็นมากๆเลยสำหรับรายการนี้นะครับถ้าไม่ใจเย็นจริงรอไม่ได้ นะครับอ่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาดีกว่านะครับผมจะเข้าสู่รายการที่สองนะครับรายการที่สองตัวนี้ก็จะเป็นโคมัสุนะครับ พี ซี ยี่สิบขีดเจ็ดนะครับแต่นี้ผมต้องขออภัยนะครับผมต้องสอดตู้เก๋งนะครับเพื่อย้ายไปใส่ตัว สามสิบ ที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับคือตัวนี้ครับผมจะใส่นะครับเป็นรูปแบบหลังคาแทนซึ่งจะเอาหลังคาจากตัว สามสิบ เนี่ยมาโยกย้ายกันนะครับระหว่างตู้กับหลังคา นะครับคือ ยี่สิบ รุ่น เจ็ด ตัวนี้ครับเป็น ยี่สิบ รุ่น เจ็ด พิเศษนะครับ ยี่สิบ รุ่น เจ็ด อี นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับหัวฉีดระบบไดเรกสามสูบหรือเครื่องดำนะครับตัวนี้เป็นปั๊มเฟืองโรตารี่สามตอน control อยู่ด้านหน้าหรือ control ชกมวยแต่เป็นรูปแบบน้ำมันนะครับซึ่งเป็นรูปแบบน้ำมันและจะไม่ใช่รูปแบบ control คันคันชักหรือลูกหมากเป็นพวกตัวธรรมดาตัวนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับและเป็นรถที่ body สวยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับถือว่าครบถ้วนนะครับก็คือตัวนี้เราจะขายเป็นรูปแบบหลังคานะครับเนื่องจากตู้แอร์เราจะไปใส่กับตัว สามสิบนะครับสำหรับนะครับซื้อสินค้ารายการนี้นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ในราคา สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็รวม แวต รวมภาษีบริการจัดส่งนะครับมีเปลี่ยนแท็กเหล็กใหม่นะครับคือเก็บรั่วเก็บซึมมีของแถมพี่มากมายนะครับส่งประเคนถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้านะครับที่แบบว่าอาจจะผิดหวังบ้างนะครับว่าคือแบบต้องการตู้เก๋งหรืออะไรไงผมบอกตามตรงว่าตู้เก๋งสามสิบขีดเจ็ดหรือตู้เก๋งในบรรดาพวกรุ่นเจ็ดตอนนี้มันหาง่ายแต่ราคาผมสู้ไม่ไหวผมบอกตามตรงที่ผมเจอนะครับในราคา เจ็ดหมื่น กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับบางที แปดหมื่น เมื่อก่อนเนี่ยผมบอกตามตรงว่าเคยเจอนะครับคือราคา สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น นะครับสภาพก็อยู่ระดับพอๆกันนะครับปัจจุบันนะครับคือเริ่มมีพ่อค้านะครับคือเริ่มแบบเริ่มรู้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้สเปคที่พวกผมต้องการแล้วว่าคือต้องการหัวเก๋งแบบนี้พูดง่ายๆนะครับคือเราซื้อในราคาถูกได้แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับตอนนี้คือเขารู้จุดรู้แหล่งรู้อะไรเข้าทุกๆอย่างปุ๊บเขาไม่ขายให้เรานะครับในราคาที่ถูกเขากักเอาไว้นะครับเพื่อจะขายในราคาที่แพงๆนะครับคือขายที่ตัวเองดีกว่าที่จะมาผ่านพ่อค้าคนกลางอย่างผมนะครับมันกลายเป็นว่าคือเขาไม่มาขายให้เราแล้วกลายเป็นว่าคือเขากักราคานะครับสู้ก็สู้ไม่สู้ก็ไม่ขายนะครับรอลูกค้าเซไปเซมาไปเจอนะครับตามเชียงกงเนี้ยราคา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ถ้าคนคนแบบลูกค้าที่ซื้อไปใช้เนี่ยคือต้องการจริงๆคือเขาก็สู้ไหวแต่อย่างเราเองอ่ะเราต้องไปเปิดราคาอีกทีหนึ่งเราก็สู้ไม่ไหวนะครับสมมติต้นทุน เจ็ดหมื่น กว่าจะไปขายแสนหนึ่งลูกค้าไม่ด่าตายเลยใช่ไหมนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้นะครับจะมีล็อกใหม่เข้ามานะครับจะเป็นรถขุดยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับผมทิ้งไว้เห็นนะครับเป็นรูปภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับคุณมิเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับอาจจะผิดหวังบ้างเป็นบางอย่างนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็จะมีใกล้ๆเคียงกันแหละมีมีไม่กี่คันนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้หมดแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชาคุณมิเตอร์นะครับขอตัวลาอีกครั้งครับขอบคุณครับ
Kick.